มาชุดไทย ไทยอ่า
ชุดด้านหน้าคือชุดชาวเหนือล้านนา
As, as you can see, the bright color and orange and red and pink, these dress are outfit represent the northern of Thailand as well. We have all kind, uh, many different types, tribe in northern of Thailand.
ชุดไทยดุสิตสีน้ำเงิน
A beautiful deep blue color. We call this dress Thai Dusit dress.
ด้านหน้าของเรานะคะจะเป็นชุดไทยเรือนต้น
ลำไย
Very colorful and lively.
ค่ะสวัสดีค่ะ
And most of our accessories
พี่กระจาสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดี
ลำดับต่อไปเป็นชุดไหมแพรวา
And style. This is
รับเกียรตินะคะจากท่านเอกอัครราชทูตไทยประจำกรุงเวลลิงตัน
ได้
ประเทศนิวซีแลนด์นะคะ
ได้มาร่วมเดินแบบ
มาร่วมเดินแบบให้เราชมในครั้งนี้
โชว์ผ้าไทยด้วย ขอเสียงปรบมือให้ท่านทูตด้วยนะคะ และสาวงามทั้งทุกท่านนะคะ
ขอขอบคุณคุณทรงวุฒิด้วยนะคะทั้งสองท่านมาในชุดผ้าไหมวัน
ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
Thank you.
ค่ะเชิญทุกท่านเก็บภาพที่สวยงาม
Yes, so welcome you to
เป็นความ จดจดจำ นะคะ
yes, take a photo because the, we, we don't see these every day and very rare to see these dress in New Zealand. But if you wear in Thailand, it's very common.
จงภูมิใจเธอที่เกิดเป็นไท ย ไม่เป็นทาสใคร และมีน้ำใจล้นปริ่ม ทั่วโลกเราขานขนานนามให้ว่าสยามเมืองยิ้ม เราควรกระยิมถึงความดีงาม คนเย็นใจซื่อได้ชื่อว่าไทย ร้อนมาจากไหน ชาติไทยไม่เคยหวงห้าม ข้ามแค่ข้ามของที่น้ำคุณ มาพึ่งใบบุญ
เป็นงานของอ่า
เมืองสยาม รอยยิ้มน้ำตาลที่ท่านต้องกา
งานจัดวันวันพ่อแล้วก็ ของท่านทูตจัดขึ้นนะคะ
ร เรื่องชื่อเลือนาม สยามมีแต่น้ำใจ ขอเตือนท่านผู้อาศัย อย่าทำอะไรให้ไทยร้าวราน คนไทยใจซื่อ เขาถือแต่บราณการ แค่เพียงข้าวสุกหนึ่งจาน ใครลืมของท่านนั้นเนรคุณ
ขอนั่งด้วย
คนไทยรักชาติและศาสนา
เอาสวัสดีค่ะ ค่ะ ฮะ
ข้าของเจ้าฟ้า
ไม่เอา ใส่มาเฉย
ผู้ทรงเปี่ยมเนื้อนาบุญ ถ้าท่านเคารพสิทธิ์ของไทย ท่านอยู่ต่อได้อีกนานทน สยามใจบุญ เสมอ
ๆสวยๆนะคะชุดไทยประเทศไทยเรา น้อยน้อย เจอน้องน้อยด้วย นี่เป็นงาน
ถ่ายให้นะเอาออกถ่ายให้เอาเอากล้องออกก่อนเอาเอากล้อง ฮะ พี่ยังไม่ได้เข้ากล้องใช่ไหม
อันนี้วิดีโอวิดีโอ
เอาเดี๋ยวกลับกลับกลับ
ไม่วิดีโอวิดีโอ
กลับระวัง
ถ้าจะถ่ายกล้องถ่ายตรงนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวกลับให้หนูหน่อย
คนไทยรักชาติและศาสนา
ไม่ไม่ กดตรงนี้เลยถ้าจะจัดกล้อง
ข้าของเจ้า
สวยอ่ะ
ฟ้า ผู้ทรงเปี่ยมเนื้อนาบุญ